หน้าม้ายาวสุดๆ สวัสดี สวัสดี ตอนนี้ เที่ยงคืนหรือยัง ยังอีกแป๊บ <laughs> อีกประมาณสิบสามนาทีค่ะ คือหนูไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์ใช่ไหม แล้วหนูก็เลย มองไม่ค่อยชัด แล้วแว่นหนูไปไหน <laughs> หนูเพิ่งถอดคอนแทค เมื่อกี้ ฮัลโหล ฮัลโหล เหนื่อยไหม ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ มาให้เห็นหน้าแป๊บหนึ่งก่อนที่จะไปล้างหน้าแล้ว ตอนแรกเราไม่มีแผนไลฟ์วันนี้ใช่ไหม เรามีแผนไลฟ์พรุ่งนี้ แต่ว่าอยากมาแป๊บนึงก็ยังดี อยากมาขอบคุณแฟนคลับทุกคนสำหรับงานจับมือวันนี้ค่ะ ขอบคุณที่แวะมาหากันนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจน่ารักน่ารัก ขอบคุณความน่ารักแล้วก็ใจดีกับหนู ของทุกคนด้วยแบบมันดีต่อใจ <laughs> มันทำให้หนู มีกำลังใจขึ้นมาก หนูจ้องใกล้มากเพราะหนูไม่ได้ใส่คอนแทค สวัสดีน้องแชมป์เหนื่อยหรือเปล่า นิดหน่อยแต่ว่าก็ยังโอเคนะ ยังสามารถสู้ๆกับพรุ่งนี้ได้ ลุ้นแทบตาน้องแชมป์เช็คลิสต์ทันไหม ดีใจที่ได้เจอ <laughs> คือวันนี้หนูไปกินข้าวมาใช่ไหม เสร็จแล้วแบตหนูก็จะหมด หนูก็เลยแต่งรูปหรือเขียนอะไรยังไม่ทัน ก็เลยรอกลับมาก่อน ก็เลยมาเขียนที่หอแล้วก็เพิ่งลงไปลองไปอ่านได้นะ วันนี้เป็น checklist สำหรับงานจับมือวันแรกค่ะ ส่วนพรุ่งนี้จะมารีวิวแบบ ไลฟ์ <laughs> แต่ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเลิกดึกเหมือนกันหรือเปล่า เพราะว่าพรุ่งนี้ก็ มีรอบพิเศษใช่ไหม แล้วก็ มีขอบคุณด้วย แล้วก็กว่าจะกลับมา นั่งรถกลับมา ก็น่าจะดึกๆเหมือนกัน เจอกันดึกๆนะ มองไม่เห็น ขอให้น้องแชมป์ happy ขึ้นไปถึงหนึ่งร้อยเลยนะ ขอบคุณค่ะ ที่จริงก็เกือบถึงหนึ่งร้อยแล้ว เพราะว่าทุกคนเลย ขอบคุณที่แวะมาหากันนะ หลายๆคนเลยแบบน่ารักมาก น่ารักกับหนูมาก ตอนแรกหนูกังวลเหมือนกันแบบ กังวลอะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ย แต่พอทุกคนเข้ามาแบบ ก็รู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ย ดีใจที่ได้เจอมากจริงๆ แล้วก็ขอบคุณที่ support หนูในแบบว่า งาน จี อี ด้วยนะ แบบวันนี้เห็นแฟนคลับก็ทำงานกันแบบทั้งวันกันเลยใช่ไหม เก่งมากน้องแชมก็ส่งพลังไปให้นะ แล้วก็ขอบคุณที่แวบเข้าไป support หนูในบูธนะคะ บูธสี่สิบหกใช่ไหมนะ ใช่ น้องแชมจำได้ Thank you for one shot นะอ่า Thank you <laughs> I miss you <laughs> Inter fan เขาส่งมาด้วยแบบมาไกลมาก import จากต่างประเทศเลย <laughs> I have to see you โอ้สวยมากงับ ต้องให้ความดีความชอบแฟนๆของหนูเลย ไว้ใจคนเก่ง แล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยที่แบบว่าเอ็นดู แล้วก็แวะเข้าไปแบบว่าสนับสนุนนะคะ ขอบคุณมาก พรุ่งนี้ยังมีอีกวันใช่ไหม แต่หนูไม่ได้ไปดูแล้ว ฝากทุกคนไปดูแทนนะ ไปเหมารางวัลกัน <laughs> คือหนูแบบวันนี้หนูไปดูใช่ไหม หนูอยากอยากได้รางวัลมาก <laughs> หนูได้ถืออันนึงด้วยนะ มันเป็นแบบ ลายเซ็นหนูเอง <laughs> มองไม่เห็น <laughs> Hopefully can meet you someday. Someday. I hope to see you. Welcome to Thailand. <laughs> ตกหลุมรักหัวใจ วันเนี้ยหนูคาดไม่ถึงอีกอย่างก็คือแฟนคลับชอบชอบชุด ฮาร์ดโนะมาก แล้วก็ชอบทรง Twintail มาก คือกลายเป็นแบบว่าชุดฮิต ฮิตฮอต <laughs> สุดๆไปเลย แล้วก็ทุกคนก็มาบอกว่าชอบชุดโซฟาด้วยแบบมันดูเข้ากับหนูอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณนะ ดีใจที่ชอบค่ะ พรุ่งนี้ก็มีอีกวัน บุแรกเป็นชุดแมงมุม ส่วนบุสองเป็น เป็นอะไรนะ เป็นต่อต้านชุดนักเรียน <laughs> แล้วก็ special ก็ มาดูเอาเองนะ <laughs> แต่ว่าหนูจะดีใจมากกว่าถ้าได้เจอทุกคน คือพรุ่งนี้หนูแบบ เล่า special ใช่ไหม ก็ตื่นเต้นนิดหน่อย <laughs> ตื่นเต้นนิดหน่อยเหมือนกันค่ะ <laughs> ไว้เจอกันนะ มองไม่เห็นเลย ชอบให้หนูเต้น Twintail ชุดนั้น Twintail ที่จริงใจ เฮ้ยจริงเหรอ เข้าไปรับชมกันได้ค่ะ อยู่ใน TikTok ดีใจด้วยมีรุ่นน้องเดือดลำปางด้วยนะพี่แชมป์เฮ้ยทุกคนเล่าได้ไหมนะ มันเป็นแบบ เรื่องตลกมาก คือหนูกับพี่นาใช่ไหม คือยังไม่กลับ คือไปกินข้าวมาปุ๊บ เพื่อนๆกำลังจะออกไป เอ้ย เพื่อนๆออกไปขอบคุณแล้วใช่ไหม แล้วก็แบบเป็นช่วงที่แบบหนูกำลังเดินเดินเดินอยู่แถวแถวหลัง ข้างหลังแบบข้างหลังที่พักกับพี่นานาสองคนพอไปกินข้าวกันมาใช่ไหม แล้วก็แบบกำลังเดินไปทางข้างหลัง มันจะมีแบบประตูหลังอะ แล้วพวกหนูก็เดินไปแล้วก็แบบจ๊ะเอ welcome น้องๆ ซี จี เอ็ม รุ่นที่สี่ <laughs> เดินกันมาแบบเป็นแถวเลยหนูแบบ หนูหนูไม่เห็นหนูไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้หนูแบบ ปิดตาอยู่ค่ะ <laughs> กลายเป็นว่าหนูกับพี่นาเห็นน้องๆคนแรก <laughs> ตอนแรกเหมือนเขาแบบจะเซอร์ไพรส์ใช่ไหม แล้วทุกคนตกใจเปล่าทุกคนคิดว่าน้องๆจะมาวันนี้หรือเปล่า คือหนูแบบเซอร์ไพรส์มาก <laughs> ขนาดไม่ได้แบบออกไปข้างนอกอะเนี่ยรู้ก่อนใครเลยอะ แบบนับเลยว่าแบบหนึ่งสองสามสี่มีกี่คน <laughs> ใครบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็แบบให้กำลังใจน้องๆอะไรเงี้ย น่าจะตื่นเต้นน่าดู วันแรกเลยฝากทุกคนต้อนรับน้องๆของพวกเราด้วยนะคะ คือหนูสายตาสั้นแบบ สี่ร้อยกับสามร้อยห้าสิบอะทุกคนอย่าว่าหนูนะที่หนูเอาหน้าใกล้แบบมาก <laughs> คือหนูแค่ถอดคอนแทคไปแล้วแล้วก็อยากมาไลฟ์ หนูหน้าม้ายาวแล้วดูดิ หน้าม้ายาวแล้วแบบ ทิ่มตาแล้ววันพรุ่งนี้จะตัด แต่วันนี้สระผมก่อน ขิงอ่ะ <laughs> ไม่ได้ขิงแต่แบบเราให้ฟังไงว่าแบบอุ๊ยเราเจอก่อนนะอะไรอย่างเงี้ย โดนคนไหนตกบ้างหรือยังแบบต้องทำความรู้จัก กันก่อน โดนโดนคนนี้ตก <laughs> โดนคนนี้ตกบ้างหรือยัง น้องแชม รู้จักน้องแชมไหมคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ยอง ขอคิดก่อนว่าวันนี้มีอะไรอยากจะเล่าอีก อุ้ยหนูเจอ โอ้ my god ทุกคน หนู หนูอยากเล่าว่าวันนี้แบบมีหลายอย่างเกิดขึ้นมาก หนูเจอ พี่วงไอดอลวงหนึ่งใช่ไหม เขามาหาหนูสองคน แล้วก็แบบเขาน่ารักมากเลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ทุกคนเจอพี่เขาไหม พี่เขาแบบเดิน เดินแบบอยู่แถวแถวนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่เขาแบบใจดีกับหนูมากเลย <coughs> หนูพูดเยอะวันนี้ one shot แฟนคลับก็มา one shot เยอะมากเหมือนกัน ใช่ ดีใจที่ทุกคนชอบนะคะ หวังว่าจะชอบคลิปที่ได้ไปกัน แล้วก็ <gasps> มีคุณครูมาด้วยค่ะ หนูทำตัวไม่ถูก <laughs> หนูทำตัวไม่ถูกอะ ทำยังไงอะ <laughs> คือไม่ค่อยมีแบบคนที่แบบ เรารู้จักแบบว่าไม่ได้ในฐานะไอดอล แล้วก็มางานจับมืออะไรเงี้ย หนูแบบ <laughs> มาสองคนเหมือนกัน <laughs> หนูทำตัวไม่ถูก <laughs> หนูแบบ <laughs> แต่ดีใจที่ได้เจอคุณครูค่ะ <laughs> จริงๆวันนี้หนูเล่นต๊อกต๊อกไปหลายเพลงเลย ไว้จะมาลงให้ดูนะ ลงโซเชียลแทบไม่ทันเนี่ย วันนี้สาวน้อยให้กิโยเกิร์ตหนูด้วย สาวน้อยบอกทำเอง แล้วหนูก็เอาไปแช่ตู้เย็นจะกินพรุ่งนี้ค่ะ น่ารักมากแบบใส่กล่องเล็กๆมาแล้วกล่องไม่เล็กหรอกกล่องประมาณนี้เลยใหญ่ๆแล้วก็แบบตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่อะไรเงี้ยให้บิส ให้แบบคุกกี้อันหนึ่งมาด้วยคุกกี้อร่อยๆ <laughs> เกือบพูดแบรนด์เนี่ย ใช่เกียว ครูเอ๊ะเหรอไม่ใช่ คุณครูแบบที่สอน หนังสือหนูเอง <laughs> คุณครูที่สอนหนังสือหนูเอง ใช่เคียวทวินเทล ทุกคนง่วงหรือเปล่าพรุ่งนี้ทุกคนก็ต้องตื่นมางานตอนเช้าระวังเลทนะคะตั้งนาฬิกาไว้ดีๆด้วย ไว้เจอกันพรุ่งนี้ชุดแมงมุมรอบแรกนะใครไม่มาพลาดนะคะ เห็น <laughs> แฟนคลับก็ชอบชุดนี้กันมากอยู่ ขอคิดก่อนนะว่าจะทำทรงผมอะไร มีใครแบบแปะเล็บมาให้แบบตามแท็กอะไรก็ได้นะเผื่อแบบพิจารณา ครั้งที่แล้วเราทำอะไรนะ Your English one shot video so good, really. Ah, <laughs> thank you. Oh, I'm so excited. <laughs> Um, I can't speak English well, but I try <laughs> for you. <laughs> มองไม่ ง่วงนิดนึงแต่ก็อย่าลืมนอนพักเยอะๆนะ ได้เลยเช่นกันเดี๋ยวจบไลฟ์ปุ๊บหนูรีบ clean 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 หน้าแล้วก็จะไปนอนเลย ขอบคุณนะขอบคุณนะ ทรงใยแมงมุมไหมอุ้ยยากเกินอ่ะเพราะว่าอีกอันเป็นต่อต้านใช่ไหมหรือว่าเอาลอนดี น่าจะโซนโซนลอน ทำไมเมื่อเช้าน่ารักแล้วตอนนี้ยังน่ารักอยู่เลยมอมแล้วต่างหากวันนี้ลาตินเดินเข้ามาใช่ไหมถามหนูว่าทำไมสภาพเป็นงี้ <laughs> ใช่ หนูมอมแมมแล้ว มอมแมมจริง โอ้โหหน้าหมาก็ไม่เท่ากัน สวัสดีครับมาทันไหมเนี่ยอีกหนึ่งนาทีทันแน่นอนอยู่กันก่อนเที่ยงคืนแล้วไปเที่ยงคืนแล้วแยกย้ายแล้วเจอกันพรุ่งนี้ใหม่ ช่วงนี้หนูแบบติดทำมือแบบ <laughs> คือตอนพูดจะต้องมีแบบ <laughs> มือไปด้วยนะโอเค <laughs> มันได้อรรถรสอะ <laughs> ขอบคุณวันนี้ที่ทุกคนทำให้หนูยิ้มได้นะที่จริงแบบเกือบเต็มร้อยแล้วจริงๆแต่แบบเผื่อใจไว้หน่อย <laughs> จริงๆ ที่จริงมันก็มันก็แบบเป็นวันที่หนูแฮปปี้อีกวันหนึ่งเลยแหละ ขอบคุณนะวันนี้ใช้เวลากับทุกคนสนุกมากทั้งพูดคุยอัปเดตแล้วก็มาเล่นกันแบบทุกคนยังใจดีกับหนูเหมือนเดิมหนูแบบ ร้องไห้ อันนี้ทรง อันนี้ทรงหน้าม้าหรือน่ารักครับเนี่ย <laughs> หน้าหมา บล็อกแบ็ก <laughs> วันนี้พักผ่อนเยอะๆ เจอกันพรุ่งนี้ครับคนสวยของพี่เจอกัน ไว้เจอกันพักผ่อนเยอะๆเหมือนกัน เฮ้อ <laughs> คือหนูแบบเว้ยเที่ยงคืนแล้วหนูแบบหลีตามาก เดี๋ยวตาเสีย ไว้เจอกันขอบคุณนะ วันนี้พักผ่อนเยอะๆเหมือนกัน ขอบคุณสำหรับการทำงานหนัก แล้วก็ขอบคุณทุกๆแรง support แล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ หวังว่าพวกเราจะมีความสุขกันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ไม่ว่าอะไรจะเข้ามาก็ตามเราจะยังประคองกันไปแบบนี้เรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ หนูเองก็ยังอยากมีทุกคนต่อไป ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ขอบคุณที่ยังอยู่กับหนูนะ อย่าลืมยิ้มวันนี้ ยิ้มหรือยัง ยิ้มตอนนี้เลย ถ้ายังไม่ได้ยิ้ม ยิ้มเดี๋ยวนี้ ทุกคนวันนี้มีคนมาเล่น อะไรนะ เอ้ย อะไรติดฟันอะ เอ้ย ไม่ อะไรไม่รู้ <laughs> แล้วหนูก็แบบ เอ๊ะ อย่างนี้ไปเขาบอกได้หนึ่งยิ้ม <laughs> เฮ้ย หนูจะเอามุกนี้ไปเล่นนะ มันแบบคาดไม่ถึงอะ <laughs> ทุกคนก็อย่าลืมทำแบบนี้นะ <laughs> ไม่ต้องกลัวแต้มมันออกนะคะ มีแต้มแบบน่ารักจะได้ <laughs> เฮ้ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก่อนไป มีคนมาทักเยอะมากว่าแบบ ผอมลงหรือเปล่า กินข้าวเยอะๆนะ หนูแบบ อุ๊ย ได้เลย หนูจะกินข้าวเยอะๆ ที่จริงแล้วหนูกินข้าวน้อยเองแหละ หนูแบบไม่ค่อยอยากอาหารช่วงนี้ โอ้ Thank you for making a effort to using it. Thank you. I love you all. <laughs> วงเล็บ I love you all. <laughs> I love you ไว้ใจ ไว้เจอกันหนูไม่กวนแล้วทุกคนจะได้ไปพัก บ๊ายบายครับ Good night Good night ขอบคุณสำหรับของขวัญด้วยนะ เรามาหยอดกระปุกกันต่อ Go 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 เจอกันพรุ่งนี้อีกวันค่ะ พักผ่อนบ๊ายบาย บ๊ายบาย Good night. <laughs>